สวัสดีค่ะวันนี้ผมจะมาอธิบายช่วงล่างรถโฟร์วิวรถค่ะรถโฟร์วิวครับ
ครับผม
เนี่ยรถกับรถอยากรถตู้ใช่ไหมมาขับเคลื่อนหน้าเพราะขับเคลื่อนหน้าสองล้อเพราะว่า
ครับครับครับ
ทำไมรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
ดูสิเนี่ยเพลามันเชื่อมมันอยู่มันก็ต้องขับล้อหน้าสองล้อใช่ไหม
อันนี้หมายถึงรถอะไรล่ะ
รถตู้คันนี้
อ๋อหนู
มันขับล้อหน้าถูกปะ
บอกว่าจะอธิบายโฟร์วิวแม่ก็งงครับ
อันเนี้ยมันขับล้อหน้าไงรถตู้มันมีกำลังแค่ล้อหน้า
อือฮึ อือฮึ
หน้ามันก็หมุนแต่ล้อหน้าหมุนแต่ล้อหน้า พอสมมติเป็นรถกระบะมันก็มีเพลากลาง
อืม อือฮึ อือฮึ
มีเพลากลาง
รถตู้ไม่มีเพลาเหรอลูกไม่มีเพลากลางเหรอ
รถตู้มันไม่มีเพลากลางแต่มันมีเพลาเชื่อมตรงนี้ถ้ารถตู้ไม่มีเพลากลางเพราะว่ามันไม่ได้ขับสี่ถ้ารถตู้ขับล้อหลังก็ต้องมีเพลากลางแต่รถกระบะมันมีเพลากลางเพราะมันขับล้อหลังมันก็ต้องใช้กำลังจากล้อหน้าส่งมาให้ล้อหลังแล้วล้อหลังก็หมุนล้อหน้าก็ไม่หมุน
อืม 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 อ๋อกระบะมีเพลากลางทุกคันเลยเหรอลูก
บางคันก็ไม่มี
อ๋อ
จะมีทุกคันเลยเหรอ
เอาแล้วคันไหนมีแล้วคันไหนไม่มีล่ะลูก
10 ล้อก็มี10ล้อก็มี 10ล้ออ่ะ
อืม
10ล้อก็มีเพลากลางเพราะว่าอะไรรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
10 ล้อขับสี่
อืม
โฟร์วิวก็ขับสี่เพราะว่ามันมีกำลังส่งมาเนี่ย
อืม
รถบดมั้ง รถโฟร์วิวเธอ ถามทำไม เนี่ย
อืม
รถโฟร์วิวใช่ไหมเนี่ยเพราะว่ามันเนี่ยนี่ตอนแรกมันขับสองใช่ไหม
อืม ครับ
รถขับตอนแรกมันขับสอง
อืม
และพอหนูติดหนังยาง
อืม
ปึ๊บ
ฟังพี่แป๊บหนึ่งลูก
เนี่ย ดูนะ
หนูติดหนังยางเพื่ออะไรลูกหนังยางหนูเอาไว้ทำอะไรอ่ะ
ให้มันขับสี่ยืดหมดเลยเนี่ยใหญ่เลยเนี่ย
อ๋อ หนังยางเอามาแทนอะไรอ่ะลูก
เดี๋ยว แทนเพลากลางครับ
อ๋อ
เนี่ยตอนแรกมันขับสองนี้ใช่ไหม
อ่าฮะ อ่ะมันหมุนแค่สอง
หมุนแค่สองล้อ
อ่าฮะ
ปึ๊บ
อ่าฮะ
นะ
ปึ๊บอืม
แล้วพอหนูใส่
อันนี้ขึ้นหน่อยลูกอันนี้ขึ้นหน่อยเอาอันนี้ขึ้นให้แม่หน่อย อ่าฮะใส่เพลา
เพลาเข้าไปสมมติหนังยางคือเพลานะ
อ่าฮะ อ่าฮะ เพลา
แม่ดูแม่ดู
ดูดูยายดูอยู่ดูอยู่
ที่ผู้ชายอ่ะ
โอเค
คือผู้ชายจะเท่
อืม
โอ้ พอใส่เสร็จ
อ่าแล้วรถขับสี่ไม่มีเพลากลางไม่ได้เหรอลูก
มันก็ไม่มีกำลังส่งกำลังเนี่ยพอสมมติหนูใส่เพลาเสร็จใช่ไหม
อือฮึ
นี่ดูเวลาหนูหมุนล้อ
อือฮึ
กี่ล้อหมุนกี่ล้อ
มองไม่เห็นเลยอ่ะ มองไม่เห็นเลยครับตั้งแบบมาเตือนตอนหมุนสองล้อให้ดูได้ไหม
เนี่ย หนึ่ง นี่มันหมุน
อ๋อคือข้างหลังมันหมุนตามด้วยเวลาเรามีเพลาใช่ไหม
กลายเป็นหมุนสี่ล้อ ใช่
ใช่ไหมครับ
เพราะว่ารู้ไหมเพราะเวลาหมุนหนังยางมันก็ต้องหมุนตามไปเรื่อยๆแล้วมันก็เดี๋ยวสมมติว่ามันหมุนตามปุ๊บปุ๊บแล้วหลังก็จะหมุนถูกปะ
ไม่รู้ครับ อ
เนี่ยื
ม อื
แต่รถตู้มันต้องไม่ไหน
ม
แต่ตอนนี้มันหลุดมันเลยหมุนขับ
อะเดี๋ยว
อื
สี่ไม่ได้
มหนังยางมันยืดใช่ไหม
มันยืดแล้วมันไม่มี
อ๋อ
กลับไปเปลี่ยนละกลับไปเปลี่ยนเป็นยางมัดผมนี่มันยางมัดผม
อืมอันนี้แม่มีเส้นหนึ่ง ได้ไหม เอาข้าให้ตอนเรียนหนึ่งอะ เอาไหม
ใช่โพลิน
ได้หนูไม่เอาขับซิว
เอาของโพลีคับซี
เอาไม่มีไหนแล้ว
อ๋อ
เอาที่แบบนั้นมามันติดเข้าไป
โอเคยัง อธิบายอะไรอีกไหม
แค่นี้แหละครับ
ครับบ๊ายบายครับ
แต่หนู
อืม
ถอดออกมาให้แม่ดูไงจริงๆโครงรถหนูอยู่หลังรถ
อืมบ๊ายบายครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
นี่เวลาไปไหนหนูเตรียมเลโก้มาเล่นกันบนรถด้วยเหรอ
ใช่
อืม ครับบ๊ายบาย
หนังสือก็เอามาด้วย
โอ้โพลีบ๊ายบายครับ นี่พี่บ๊ายบาย
รถขนของเยอะดักที่